สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยเก้า ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง การแสดงเจตนาตัดมิให้รับมรดกนั้นจะถอนเสียก็ได้ วรรคสอง ถ้าการตัดมิให้รับมรดกนั้นได้ทำโดยพินัยกรรม จะถอนเสียได้ก็แต่โดยพินัยกรรมเท่านั้น แต่ถ้าการตัดมิให้รับมรดกได้ทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ การถอนจะทำตามแบบใดแบบหนึ่ง ดังบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยแปด อนุหนึ่ง หรืออนุสองก็ได้ ค่ะ การถอนการตัดมิให้รับมรดก ย่อมมีผลทำให้ทายาทโดยธรรม ผู้ถูกตัดมิให้รับมรดกนั้นกลับมามีสิทธิตามสิทธิที่จะพึงได้รับในฐานะทายาทโดยธรรมได้อีก ซึ่งการถอนการตัดมิให้รับมรดกสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง ถ้าการตัดมิให้ได้รับมรดก ได้ทำโดยพินัยกรรม ก็ต้องถอนโดยพินัยกรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ถึง มาตรา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด จะทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ได้ค่ะ สอง ถ้าการตัดไม่ให้รับมรดกได้ทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ต้องถอนโดยทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือโดยพินัยกรรมก็ได้ค่ะ โดยจะมีตัวอย่างนะคะ คือ นายเอกมีบุตรสามคน คือ นายดำ นายแดง และนายขาว นายเอกได้ทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์มรดกทั้งหมดให้แก่นายแดงและนายขาว หลังจากนายเอกตาย นายดำได้เข้าไปครอบครองมรดกอยู่ จนเวลาผ่านพ้นไปสามปี นายแดงและนายขาวจึงฟ้องขับไล่นายดำให้ออกไปจากการครอบครองมรดกนั้น กรณีอย่างนี้ นายดำจะยกอายุความมรดกหนึ่งปีขึ้นมาตัดฟ้องไม่ได้ เพราะเมื่อนายดำถูกตัดมิให้รับมรดกแล้ว จะยกอายุความมรดกมายันนายแดงและนายขาวไม่ได้ เพราะอายุความหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นั้น จะใช้ยันได้ก็แต่ในระหว่างทายาทซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่กรณีนี้นายดำมิได้เป็นทายาทของเจ้ามรดกอีกต่อไป เพราะนายดำได้ถูกตัดมิให้รับมรดกโดยพินัยกรรมของเจ้ามรดกไปแล้วค่ะ ต่อมามาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบ ได้บัญญัติไว้ว่า ถ้ามรดกตกทอดแก่ผู้เยาว์ หรือบุคคลวิกลจริต หรือบุคคลผู้ไม่สามารถจะจัดทำการงานของตนเองได้ ตามความหมายแห่งมาตรา สามสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ และบุคคลนั้นยังไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ เมื่อผู้มีส่วนได้เสีย หรือพนักงานอัยการร้องขอ ก็ให้ศาลตั้งผู้ปกครอง ผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ แล้วแต่กรณี มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ได้บัญญัติไว้ว่า ทายาทซึ่งเป็นผู้เยาว์ บุคคลวิกลจริต หรือบุคคลผู้ไม่สามารถจะจัดทำการงานของตนเองได้ตามตามความหมายแห่งมาตรา สามสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ จะทำการดังต่อไปนี้ไม่ได้ เว้นแต่จะได้รับความยินยอมของบิดามารดา ผู้ปกครอง ผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ แล้วแต่กรณี และได้รับอนุมัติจากศาลแล้ว คือ อนุหนึ่ง สละมรดก อนุสอง รับมรดก อันมีค่าภาระติดพันหรือเงื่อนไข ค่ะ เมื่อพิจารณาตามบัญญัติของมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ประกอบกับมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบ จะเห็นได้ว่า มีบุคคลสามประเภท คือ ผู้เยาว์ บุคคลวิกลจริต และบุคคลผู้ไม่สามารถจะจัดกะจะจัดทำการงานของตนเองได้ ตามความหมายแห่งมาตรา สามสิบสอง จะสละมรดกด้วยตนเองไม่ได้ ต้องให้บิดามารดา ผู้ปกครอง ผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ให้ความยินยอม และต้องได้รับอนุมัติจากศาลด้วยค่ะ ซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ การสละมรดกก็จะไม่บังเกิดผลเลย ก็คือไม่มีการสละมรดก และบุคคลสามประเภทดังกล่าวยังคงมีสิทธิ์ได้รับมรดกอยู่เช่นเดิม และไม่เป็นโมฆียะตามหลักทั่วไปอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เจตนารมณ์ของกฎหมายก็เพื่อมุ่งคุ้มครองบุคคลผู้หย่อนความสามารถนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ